ผมสามารถรับอะไรได้บ้างผมรับไปหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดด้วยกัน อีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Saint Seiya Awakening นะฮะ ในคลิป Happy Gacha Day นะ เอ่อผมเล่นเกมเนี่ยมาเป็นเวลา เจ็ด วันแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อเติมนะครับอ่าฟินิก อิคินะครับ เอาไว้ยืนสวยๆ หนึ่งตัวนะครับ
熱い感情を表に出
ไป สามสิบสี่บาท
まだわからないの、シュン。
นะ
戦場で問答は無用。
นอกนั้นยังไม่ได้เติมนะครับ เอ่อแต่ผมเก็บหินดาวขั้นสูงได้ แปดสิบห้า อันนะ โดยการไม่เติมนะครับ เอ่อเล่น เจ็ด วันนะ เดี๋ยวขอ เปิดให้ดูเป็นหลักฐานก่อนนะครับว่า ถ้าทุกๆคนเล่น เจ็ด วันนะครับ ก็เก็บได้เหมือนผมนะครับ ก็ทำ quest เรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะมาสุ่มกาชากันนะฮะในคลิปนี้ แปดสิบห้า อัน นะครับ แปดสิบห้า หินดาว เนี่ยครับ อีกวันเดียวนะครับ ผมยังไม่ได้ล็อกอินวันที่ แปด คือผมเล่น เจ็ด วันนะ แต่ วันนี้ผมมีอีก แปดสิบห้า หินดาวใช่ไหม แต่เรามาดูข้อแม้ตรงนี้กันนะครับ ของผลงานแล้วเรามาดูตรงรวบรวมนะครับ แล้วก็อัญเชิญ ตัวแปรของคลิปผมในคลิปนี้จะเป็นตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าผมสุ่ม แปดสิบห้า หินดาวหมด แล้วผมยังไม่ได้ ตัว S สักตัวเลยนะ หรือว่า ผมทำข้อแม้นี้ได้นะครับ อย่างเช่น การเชิญได้ระดับ B สิบ สิบ ครั้งนะครับ ผมจะได้นี่อีก สี่ อันนะครับ หินดาว แล้วก็ เนี่ยครับ ถ้าอัญเชิญ สามสิบ ครั้งยังไม่ได้ฮีโร่ระดับ S เลยก็คือไอ้สุ่ม สิบ ครั้ง สาม สาม ครั้งนะครับ สิบ ตัว สาม ครั้ง ผมจะ ได้หินดาวอีกหนึ่งอันนะครับ สุดท้ายเลยนะ ถ้าผมเกลือสุดๆ เออ หนึ่งร้อยครั้ง ผมไม่สามารถได้ S สักตัวเลย เขาจะให้ผมมาหนึ่งตัว คือจุดเปลี่ยนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายคลิปจะอยู่ตรงนี้ว่าผมจะได้ใช้ฟังก์ชันนี้หรือเปล่านะ ผมไม่อยากใช้เลยไอ้ฟังก์ชันนี้ ผมอยากได้ก่อนนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดผมไม่ได้จริงๆ ผมจะขุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผมจะรวบรวมทุกอย่าง แล้วจะมาเปิดให้ครบร้อยครั้งในคลิปนี้ โอเคนะครับ ถ้าเราเข้าใจตรงกันแล้ว เราไป Happy Gacha Day กันเลย
แฮปปี้กาชาเดย์
เอาแล้วนะครับ เรามาอยู่ในส่วนของ Happy Gacha Day กันละ อ่า นะครับ แปดสิบห้า หินดาวนะครับ นี่ นะ แล้วก็อีก สองร้อยยี่สิบ เพชรที่ผมมีอยู่นะครับ แปดสิบห้า หินดาว นะ เรามาดูกันว่าผมจะ ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ เอ่อวันเนี้ยทีมอัญเชิญของเขาอ่ะจะเพิ่มไปจิมินี่ซากะนะครับ จะเพิ่ม rate นี่ แล้วเขาก็จะติดล่อไว้ด้วย ว่าใครได้ไปบ้างนะ ยินดีด้วยนะครับ ได้ซากะไปแล้วซากะไปแล้วนะตรงนี้นะ <laughs> เอาละครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเอ่ออัญเชิญกิจกรรมนะครับ เขาบอกว่าเพิ่ม rate นะ แต่เกมนี้ผมยังหา rate ไม่เจอ ผมจะ อืม อ่ะ มงกุฎนี้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งครั้ง อัญเชิญสิบนะ ครั้งที่หนึ่ง โอ้ ฟินิก A มาหนึ่ง A สอง A โอ้โห A สามนะครับ เนี่ยนะครับไอความสำเร็จที่เคลียร์ไว้ เดี๋ยวผมต้องออกไปเก็บนะครับ สุดท้ายผมจะได้ใช้ หนึ่งร้อย ครั้งหรือเปล่า อ่า โอเค ครั้งที่สองครับ ตรงนี้ เอื้อ ผมจะเลือกราศีที่ ผมอยากได้ไฮดรา สกอร์เปียน สกอร์เปียนแล้วกัน สกอร์เปียนแล้วกัน หนึ่ง สิบครั้ง หนึ่ง สอง สาม เหลืออีก หกสิบห้า ผมเปิดไปยี่สิบแล้ว อุ๊ย อุ๊บ นั่นยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันเป็นเศษชิ้นส่วนหรือเปล่า เดี๋ยว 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 ขอ ขอดูอีกทีนะครับ ขอดูอีกที หรือว่าให้มาสอง เดี๋ยว เดี๋ยวผมรับ รับของก่อนนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ผม ผมขอดูดีๆ ปิดก่อน ปิดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ผมได้เหรอ หรือว่าเศษครับ ขอออกไปดูก่อนนะครับ แป๊บนึง นะ เราออกไปดูด้วยกันว่าผมได้หรือเปล่า นี่ครั้งที่สองนะครับ ทำไมได้ง่ายจัง ไม่น่าจะได้นะ ผมว่าน่า น่าจะได้เป็นเศษชิ้นส่วนนะครับ
熱い感情を表
โอ้ โห ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ไม่ใช่เศษชิ้นส่วน
当然だ。
เมื่อกี้เขาเขียนว่าสี่ตรงมุมนี้ไงผมก็งงๆว่ามันเป็นเศษชิ้นส่วนหรือว่าเป็น
この佐賀とはな。
เอ่อ ตัวจิมมี่ซากะเลยนะ โอเค ได้มาแล้วหนึ่ง ไปกันต่อ โอ้ย สบายแล้วครับคลิปนี้ เอาละต่อไปนะครับ ราศีอะไร วูฟไม่เอา ฮาวไม่เอา แพนโดล่า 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 เอา อัญเชิญสิบ หนึ่ง สอง สามเอื้อ โอ้ย โอ้ย ได้มาแล้วหนึ่งนะครับซากะ ซ้ำก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยว คือสังเกตแล้วถ้าเกิดว่า อ่า ได้เศษ แสดงว่าเมื่อกี้ผมเปิดได้จิมมี่ซากะหนึ่งตัว แล้วก็เศษอีกสี่ เขาเขาเหมือนกับแถมให้นะครับ เอ่อ ครั้งนี้ก็แถมให้อีกสามนะครับ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนะครับ เรียกอีกหนึ่งตัว เอาต่อนะครับ ครั้งต่อไปเหลืออีกห้าสิบห้านะครับ ขอเลือก ไปเรื่อยๆก่อน เลโอ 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 เลลาลาสีผมเลย หนึ่งสองสาม ได้หนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วนะ มาอีก คือไอหนึ่งร้อยครั้งสิทธิผมไม่ได้ใช้ละ เพราะว่าได้ไปแล้ว เอ เอ หมดเลยนะฮะ แล้วก็เศษซากะอีกสอง อ่า เสร็จภารกิจ ต่อไปนะ ครั้งที่ ครั้งที่สี่ครับ จิมินี่ จิมินี่ ผมกลัวจะได้อีกอันหนึ่งอ่ะ กดลองกดดูนะครับ มา หนึ่ง โอ้ย เอครับ ได้เศษมาอีกหนึ่งนะ ต่อ ทอรัสเหรอ ทอรัสไม่เอา ซีดากอน อันโดเมดา อันโดเมดา หนึ่งสองสาม ทอง โอ้ ต่อครับ เหลืออีกสองครั้งนะครับ เพกาซัส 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 เพกาซัสแล้วกัน มันอยู่ใกล้ๆกันนะ เอาไอ้กิ้งก่านี่ก็ได้อะหนึ่งสองสาม โอ้ย โอ้ เพกาซัส สังเกต <laughs> ได้เพกาซัสจริงๆนะครับสองสองตัว แต่ว่ามันอยู่ผมเปิดกิ้งก่าได้เพกาซัสนะ ครั้งสุดท้ายนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งผมออกไปเก็บอีกห้าอันน่าจะพอนะ เอออีเกิลอีเกิลครั้งสุดท้ายของแปดสิบห้า ชิ้นที่แปดสิบ ขออีกตัวหนึ่งทอง โอ้ เปกัสซัสมาบานเลยนะ สามตัวเปกัสซัสอ่ะ โอ้ไม่ปั้นไม่ได้แล้วนะครับโอเคสุดท้ายนะครับเอ่อผมขาดอีกห้านะฮะ เอ่อผมจะออกไปเก็บที่กิจกรรมที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเป็นค่าผลงานนะครับตรงรวบรวมนะครับ เอ่ออัญเชิญผมสามารถรับอะไรได้บ้างผมรับไปหมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดด้วยกันอีกรอบนึงนะครับรอบที่สิบ อ่ะหมดละ อ่ะเปิดเปลี่ยนชัยยะอ่ะเปิดให้หมด สีทองแล้ว โอเค อ่าเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็มีเพชรอีก สามร้อยยี่สิบนะครับผมจะซื้ออีกสามนะครับเพื่อที่จะเปิดอีกสิบครั้งสุดท้ายนะครับในคลิปนี้ นะอ่ะซื้อแล้วนะครับครบสิบแล้วเอากด ผมขอเป็นอัญเชิญสิบนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับคาเมเลียน เอาแล้วนะหนึ่งสองสาม ครั้งสุดท้ายแล้ว ผมขอขออีกตัวนึงปิดคลิปสวยๆ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ โอ้สุดท้ายนะครับเนี่ยสุดท้ายมันก็ดีนะครับสุดท้ายมันก็ดีมันได้ชิริวด้วยนะครับได้เอ่อเซฟอสเซฟอสนะครับก็ดีนะครับโอโอเคนะครับอืมคลิปนี้นะครับก็สรุปนะครับผมได้จิมินิซากะเป็นหนึ่งตัวนะครับในการเปิดครั้งที่สองหรือสามนี่แหละนะครับแล้วก็ เอ่อได้ A กับ B มาบานเลย นะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ถ้าใคร เล่นแล้วยังไม่ได้เติมนะครับเหมือนผมก็สามารถเก็บเพชรแล้วก็มาทำภารกิจกันได้นะครับถ้าใครเปิดไม่ได้เลยร้อยครั้งก็ได้หนึ่งตัวแน่นอนนะครับแต่เป็นตัวอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวเขาสุ่มให้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม